นี่ยังน้อยตุ๊ก ญาณีควงลูกชายแจงข่าวตกอับเล่านาทีเลิกสามีตอนลูกอายุ 17 ตัวแม่วงการบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทย ตุ๊ก ญาณีที่ควงลูกชายคนเดียวแฟรงกี้ยาทิพย์มาเปิดความน่ารักสไตล์แม่ลูกพร้อมตอบกระแสสังคมที่ถูกมองว่าเป็นดาราขาลงผ่านทางรายการคุยแซบโชว์มีกระแสข่าวพี่ตุ๊กตกอับไม่มีงานทำตุ๊กนี่ยังน้อยวอนของานแล้วก็ตัดหน้าดิฉันที่เล่นละครน้ำตาหยดเก่งขอบคุณมากไม่งั้นไม่ได้ออกรายการนี้โถตกอับแม่คุณเอ้ยตกอับชีวิตเดี๋ยวเขาเชื่ออีตุ๊กคนเรานี่นะสมองมันต้องมีพุทธิปัญญาวิจารณญาณคนไม่เชื่อเขาก็แก้แทนเด็กที่อยู่กับแม่บอกหนูอยากเข้าไปด่าจังเลยวิธีที่ดีที่สุดคืออย่าดูอย่าอ่านช่วงนี้ทำอะไรบ้างตุ๊กไม่ทำอะไรทำใจตกอับจะไปไหนรอดไปไหนก็ต้องใช้เงิน เอาตรงๆไม่ได้ลำบากเลยตุ๊กแต่ก็ไม่ได้หรูหราต้องบอกนิดนึงไม่เคยของานใครทำเขาต้องดูความเหมาะสมไม่ทำให้คนลำบากแต่ถ้ามีปาร์ตี้ขอไปแต่งานไม่ขอพอมีประเด็นขึ้นมาลูกชายว่ายังแฟรงกี้เราเห็นอยู่ครับตุ๊กไม่เห็นมันพูดอะไรเลยวันนั้นเดินเข้าร้านของพ่อเขาแล้วเขาเป็นเชฟขายพิซซ่าเราเดินเข้าไปคุณญาณีขอตรวจกระเป๋าหน่อยเฮ้ยมันเล่นมุกอะไรเรานัดเพื่อนไว้ข้างในมันบอกขอดูกระเป๋าตังหน่อยมีเงินหรือเปล่า เห็นข่าวลงว่าตกอับแม่ทำอะไรไม่ค่อยแคร์สื่อไม่ว่าจะเป็นการจิบการดื่มการสูบบุหรี่หรือว่าอะไรหลายอย่าง ตุ๊กเดี๋ยวก่อนนะฉันดื่มฉันเคยขอเงินใครมาดื่มไหมปอดตับใครมาใช้กับฉันไหมฉับสูบแล้วเคยไปพ่นใส่หน้าใครในที่สาธารณะไหมนั่นคือความสุขของแต่ละคนไม่ได้บอกอันนี้ดีไม่เคยโปรโมทมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนดูดบุหรี่ไม่เคยฆ่าแม่นะแต่ยาบ้าฆ่าแม่นะฆ่าผัวทะเลาะกันทุกวัน ความสุขของแต่ละคนมีไม่เท่ากันบางคนชอบเล่นไพ่บางคนชอบปาร์ตี้บางคนชอบอยู่บ้าน ตุ๊กที่พูดมาถูกหมดเลยไพ่ก็ชอบเล่นถ้าสังเกตนะช่วงแรกเล่นไพ่หลังๆเล่นไพ่ด่ากันฉิบหายวายป่วงแฟรงกี้บอกว่าคุยทุกเรื่องกับคุณแม่เลยแฟรงกี้ก็คุยนะถ้ามันจำเป็นจริงๆถ้าไม่จำเป็นอย่าคุยดีกว่าคือถ้าไม่คุยเดี๋ยวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ตุ๊กสืบเราไม่เล่น Facebook ก็ไปถามลูกหลานว่าแฟรงค์ลงอะไรบ้างเวลาเจอสาวๆของแฟรงกี้จริงๆเป็นยังไงห่วงลูกไหมตุ๊กไม่ห่วงเคยเจอไหมตุ๊กเคยเจอมันก็มีกติกามารยาทเขาบอกว่าสำเนียงสอบภาษากิริยาสอสกุลส่วนความโง่ความฉลาดไม่ใช่คุณจบป 0.4 แล้วคุณโง่ไม่จริงสมองเขาพัฒนาแล้วไม่ใช่คุณจบปริญญาเอกแล้วคุณฉลาดไม่จริงคนโง่ก็เยอะแฟรงกี้ตอนแรกทำเป็นดุดุสักพักเอากระเป๋าแบรนด์เนมมาให้เอาลูกเอาใบนี้ไปเอารองเท้านี้ไปตุ๊กก็ไม่มีลูกสาวถ้าตายไปจะให้ใครแต่เวลาให้ของต้องถามก่อนนะว่าชอบไหมถ้าไม่ชอบอย่าเอาไป เพราะเราจะไปให้คนที่เขาชอบความลับของลูกแม่จะรู้หมดตุ๊กถ้าเราว่าลูกเราเป็นเด็กที่ร้ายกาจเกเรไม่ใช่เด็กที่ไปโรงเรียนแล้วกลับบ้านอ่านหนังสือ เราจะรู้ทันมันเราต้องร้ายกาจสมัยเด็กเราก็ไม่ใช่คนธรรมดาไม่ต้องมาเล่นมุกนี้เรารู้เราเล่นมาแล้วตอนเด็ก แต่เขาน่ารักเชื่อฟังแม่ตุ๊กไม่มันทำหน้าเชื่อฟังไปแบบนั้นยายรักมากเลยแฟรงค์หนวดเยอะมากโกนนะครับแต่ทำไมไม่ทำไม่เถียงแม่ดุไหมแฟรงกี้ไม่ดุครับไม่ทำการบ้านแฟรงกี้เขาไม่สอนตุ๊กขอโทษดิฉันมีนัดปาร์ตี้ทุกเย็นที่เลี้ยงเขามาละน้องตุ๊กคะแฟรงค์เขาทำการบ้านแล้วทำไม่ได้นี่เลยบอกว่าเรื่องของมันรู้ไหมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ค่าเทอมปีละกี่แสนฉันส่งไปเรียนดีแล้วช่วยตัวเองถ้าไม่ทำก็ทำโทษไม่ว่าครูบางคนเขาชอบเรียนกับลูกแต่พี่บอกว่าจบการศึกษาแล้วไม่อยากเรียนแล้วแม่บ่นเรื่องอะไรแฟรงกี้กลับบ้านดึกตุ๊กกลับบ้านดึกเราไม่ว่าความห่วงใยของแม่บอกหน่อย เราจะได้รู้แต่ไม่ใช่แบบโทรไปไม่รับเวลาแม่โกรธเราทำยังไงแฟรงกี้เราอย่าไปตอบโต้เราเงียบครับครับขอโทษครับแค่นั้นไม่งั้นอย่า spoil เต็มที่เลยถ้าลูกชายคนนี้อ้อตุ๊กเราเป็นคนใจอ่อนเองคือปากร้ายด่าสมัยก่อนพ่อเขาทำโทษทำผิดห้ามออกไปไหนห้ามเพื่อนเข้าบ้านนี่ก็มาวันเกิดของอัครินเพื่อนรักผม แฟรงค์นั่นนี่แฟรงค์ต้องไปวันเกิดเพื่อนแม่ก็ฟังไปแล้วคิดเองแล้วไปพูดกับพ่อมันให้เขาออกไปหน่อยแล้วให้เขากลับมา4 ทุ่มคนเราเวลาทำอะไรกับใครสำหรับที่บอกอย่าให้เขาจนตรอกคำที่บอกว่าอย่าให้หมามันจนตรอกมันจะกระโจนกัดเพราะฉะนั้นให้มันได้มีทางไปได้มีทางระบายปกติแม่ spoil ลูกจะเอาแต่ใจแต่นี่ไม่เป็นแฟรงกี้แม่สอนให้เป็นคนดีใจกว้างอย่าไปเอาเปรียบใครมาก เราเป็นลูกแม่ใครๆก็รู้จักแม่ทำตัวยากไหม แฟรงกี้มันมีความกดดันตอนหลังก็เป็นตัวของตัวเองตอนเด็กๆ 18-19 แม่จับแฟรงค์นั่งบอกว่าเริ่มไปเที่ยวแล้วนะทำอะไรดูด้วยนะระวังตัวระวังกระทบถึงแม่เราก็โอเคออกไปข้างนอกเราก็ไม่บอกว่าเราเป็นใครแต่พวกเพื่อนๆแบบเนี้ยรู้เปล่าลูกใครย้อนไปอดีตนิดที่ตุ๊กเลิกกับสามีตอนนั้นแฟรงกี้กำลังวัยรุ่น 16-17 แล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศตอนนั้นรู้ด้วยตัวเองหรือคุณแม่บอกแฟรงกี้ไม่รู้เลยเป็นเทอมแรกที่ไปโรงเรียนประจำที่นู้นพวก you ไม่อยากบอกเพราะกำลังปรับตัวกันตุ๊กพี่ขอไว้หนังสือพิมพ์อะไรอย่าเพิ่งลงขอให้พี่เป็นคนแรกที่พูดกับลูกแฟรงกี้ you ไปรับที่สนามบินแล้วถามว่าพ่อไปไหนทำไมคนขับรถเป็นคนใหม่แม่บอกว่าเขาเสียแล้วพอกลับมาบ้านถามว่า dad อยู่ไหนเขาบอกว่าเลิกกันแล้วเลยบอกโอเคไม่เป็นไรตุ๊กเขามาตบบ่าแฟรงก์ก็รู้แฟรงกี้ตอนนั้นมีเริ่มใช้ชีวิตแบบห่างกันนิดนึงมันเป็นเพื่อนตุ๊กอยู่กันคนละห้องดูกันคนละช่องกิจกรรมร่วมกันไม่มีแฟรงกี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนแฟรงค์โอเคแฟรงค์มีพ่อกับแม่อยู่แล้วตอนนั้นเราก็มีไปให้กำลังใจแม่เหมือนกันแฟรงกี้ใช่ก็อยู่กับแม่ตุ๊กใช่ถ้าอยู่กับพ่อก็ตายไงนี่ฉลาดพ่อแม่ไม่ได้โกรธกันแค่เปลี่ยนสถานะนิดนึงตุ๊ก โกรธไม่พูดกับเขาเป็นปีใครจะไม่โกรธมันต้องมีเหตุมีประเด็นแต่กว่าเราจะทำใจได้ขอใช้เวลาปีหนึ่งช่างเถอะเขาก็เป็นพ่อของลูกเราคุยกันแบบเพื่อนจบแฟรงกี้เขาเคยพูดกับแฟรงค์ถึงแม้พ่อกับแม่เลิกกันก็ไม่ปล่อยให้พ่อลำบากก็จะช่วยยังไงก็เป็นพ่อของลูกเรามีโมเมนต์ไหมว่าอยากให้พ่อแม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แฟรงกี้ไม่ครับแฟรงค์ว่าต่างคนต่างอยู่ก็ happy ตุ๊กแล้วให้มีไปหาผัวใหม่แฟรงกี้ได้อยู่ทั้งสองบ้างได้เงินเดือนสองที่ได้ของขวัญสองชิ้น สบายผู้หญิงแบบไหนที่จะอยู่กับลูกรักตุ๊กเขาเป็นคนเลือกเองเพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาจนตายมีความสุขก็อยู่กันไปไม่มีก็ไม่ต้องอยู่ พี่คิดไหมว่ามันจะมีแนวมาเอาเปรียบลูกเรามาทำให้ลูกฉันลำบากมีไหมตุ๊กก็ไม่รู้ถ้าลูกเราโง่ก็สมน้ำหน้าให้คนอื่นเขาเอาเปรียบได้ส่งเรียนขนาดนี้โง่ให้คนเอาเปรียบก็แล้วแต่ชะตาวาสนา